กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ แอดมินก็จะมาสรุปแนวทางนะคะของเมื่อวานกันก่อนนะคะ แนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ เข้ามาแล้ว 20 งวดซ้อนนะคะ พี่น้องจ๋า ซึ่ง แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 7 กับ 5 นะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ เรามาสรุปของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ซึ่งเข้ามาแล้ว 20 งวดซ้อนนะคะ แอดมินก็ให้เด่นพิที่ 7 กับ 5 นะคะ เด่นวิ่งนะคะ แนวทางเข้านะคะ น้อยพิเศษบนนะคะ 72 นะคะ เข้ามาตรงๆและตัวที่ชอบด้วยเห็นไหมคะ มี FC ท่านหนึ่งนะคะ เขาก็บอกแอดมินว่าเขาได้ 72 มาได้สูตรวัดใจนะ ก็ยินดีกับเขาด้วยนะคะ แล้วก็ มี FC นะคะ ได้แนวทางตัวเลขของ ไอ้ไข่เด็กวัด JD นะคะ JD นะคะ ก็ ให้มาตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า 66 แล้วก็มี 5 ข้างล่างนะคะ ก็เข้า 66 แล้วก็ 55 นะคะ พี่น้อง เพราะว่าแอดมินก็จุดประมาณสักบ่าย 3 โมงนะคะ ก็รอชมได้นะคะ แอดมินก็ตอนแรกก็ว่าจะจุดแค่ วันแนวทางหวยลาว ออกนะคะ แต่ว่า จะจุดในแนวทางฮานอยด้วยนะคะ เป็นสูตรสุดท้ายไม่ใช่สูตรสุดท้ายหรอกนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เบาได้เบานะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง 23 นะคะ 23 ใน ตัวเลขที่แอดมินเจาะไม่เข้านะคะแต่ว่ามา ในตารางนะคะกำลังวันนะคะ 23 นะคะสวยงามเห็นไหมคะบางทีในตารางนะคะแอดมินก็พูดนะคะถ้าใครจับเป็นก็จะเข้านะคะในตาราง ส่วนน้อยปกตินะคะ 83 นะคะ 83 บนนะคะหลุดไปนะคะในตารางมานะคะ8แล้วก็3เห็นไหมคะในตารางบางทีเขาเข้ามานะคะพี่น้องจ๋า ส่วนล่าง 55 แอดมินก็เสียดายมากเลยนะคะเจาะไม่เข้านะคะตัววิ่งตัวเด่นมานะคะ5เสียดายมากเลยพี่น้องจ๋าโอ้ย ทำไมอย่างนี้แอดมินทำไมไม่เอาข้ามมาเลยพี่น้อง หรือว่าแอดมินจดแล้วลบแล้วก็มาเขียน5 4ก็ไม่แน่ใจไม่ได้ย้อนดูคลิปเก่าตัวเองนะคะพี่น้อง ส่วนนอย VIP นะคะ68ก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็66ก็หลุดไปนะคะมา แนวทางตัวเลข เลขไอ้ไข่นะคะพี่น้อง66สวยงามมากเลยนะคะไปย้อนดูคลิปได้นะคะแอดมินก็ไม่ได้พูดเล่นนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้าขอลบไว้บอร์ดก่อนนะคะพี่น้อง วันนี้วันที่13นะคะ แอดมินก็หลงหลงลืมลืมพี่น้องจ๋า13 เดือน 6 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย สูตรวัดใจนะคะวัดใจไปเลยซึ่งเข้ามาแล้ว21งวดซ้อนนะคะ แอดมินก็จะให้เด่นไปที่3กับ1นะคะ3กับ1นะคะเด่น วิ่งนะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ ก็จะมี8 4 5 2นะคะตารางกำลังวันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะหรือใครจะไปจับในตารางก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขที่แอดมิน เจาะมาได้นะคะก็จะมี 30 31 34 36 38 39นะคะ ส่วนเด่น1นะคะก็จะมี 10 11 12 14 15แล้วก็19นะคะ ส่วนตัวที่แอดมินชอบนะคะเด่น3ก็จะมี30 34แล้วก็39นะคะ ส่วนเด่น1นะคะที่ชอบนะคะก็จะเป็น10 15แล้วก็19นะคะ แอดมินจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่น3ก็จะมี30 31 34 36 38 39ตัวที่ชอบก็จะมี30 34 39นะคะ ส่วนเด่น1ก็จะมี10 11 12 14 15 19นะคะตัวที่แอดมินชอบก็จะมี10แล้วก็15 19นะคะตัวที่ชอบนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะ ใครจะชอบตามแอดมินก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะบางทีตัวที่แอดมินชอบก็เข้านะคะพี่น้องจ๋า หรือว่าใครจะชอบต่างจากแอดมินก็เลือกได้ตามสบายเลยนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน ทำคลิปต่อๆไปนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า